สวัสดีทุกคนนะคะนี่เราอยู่ในแบบที่ชื่อว่า
นั่นมา
Tower นั่นเองนะคะทุกคน Donuts Tower นั่นเองถ้าอ่านผิดขออภัยด้วยนะคะทุกคนก็คือแบบนี้เนี่ยก็มีกี่ด่าน
แสงจับเลย
โอ้โห
โมมันก็หยา
มีถึงนู่นเลยทุกคน
ก้ามครูมาสอนไว้เหก่อนแล้วมันโง่มันจะไปเรียนนั่น
เดี๋ยว ถ้าเรา save ไปก่อนนะทุกคนเนี่ย
ครูมาสอนอยู่บ้านน่ะมัน
หนึ่งเนี่ยก็จะมีเลขหนึ่งด้านบน
เจ้าครูบ้านพอดี 9 โมง
reset ตัวละครได้ ถ้าเราตกเราไม่ต้องขึ้นไปใหม่แล้วแค่ reset ตัวละครก็จบละ <laughs> เนี่ย จะทำให้มันเรื่องง่ายเป็นเรื่องยากทำไมหรือ นี่
บ้านไผ่
แค่ reset ตัวละคร
สันบ้าน ญาติพี่นกอีกอะทางนั้น
เห็นไหมทุกคน
อยู่กับสันนั่นอะไป
เราคือกด
ญาติพี่นก
อาชึบปีนบันไดไป ชึบ
พอยังไม่เจอโรงเรียนเนาะที่มันเข้านั่นนะ
เดี๋ยวเราก็จะไปเขาวงกตใช่ปะ
มันว่าเนี่ย
ฮ่าแน่
พอหาโรงเรียนแหละ
ว่าแล้วมัน
ที่มันเข้าที่ห้องฟิตเข้าที่ประตูมันขึ้นไปบนพวก
ยืดออกไม่ได้มันยืดออกไม่ได้ทุกคนมันยืดออกไม่ได
หิมตาลนั่น้นะ
มันยืดออกไม่ได้เลย เดี๋ยว
เรียนหิมมันเป็นโรงเรียนเนี่ยน่ะโรงเรียนบูสนุก
ช่วงนี้ขี้เกียจลงคลิปนะคะทุกคนไม่มีคนดูเลยทุกคนเป็นกำลังใจให้หน่อยนะ คนเป็นกำลังใจให้หน่อยคนดูก็ดูน้อยเกิน น้อยเกินคนทำคลิปก็ขี้เกียจ ทำคลิปก็ท้อเหลือเกิน คนดูน้อยเนี่ย เอาล่ะ คือเราจะอาจไปถึงด่านนู้นหรือเปล่า ต้องข้ามไปอีกยาวนานเลยแหละทุกคนเราลืม save เราลืม save เราลืม save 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 ด่านที่21งั้นเรา ไปเริ่มที่ดูด่านต่อไปเลยนะคะคนคะเราถึงด่าน200แล้วเย้ ก็ต่อไปก็เล่นต่อ ฮิฮิฮิเล่นต่อเลยทุกคนเล่นต่อ เล่นต่อจนกว่าจะได้สีที่ตัวเองชอบ คือสีม่วงนั่นเองนะคะทุกคน มา คือไม่มีใครมาผ่านด่านนี้เลยอะเพื่อนเราก็ยัง ตายกันหมดอะ <sighs> แบบหนึ่งนะทุกคน ทุกคนช่วยกดไลค์หน่อยได้ไหมอ่ะ ไม่ชอบแบบนี้อ่ะ มีคนดูน้อยก็ท้อเหมือนกันนะ
ไม่เข้างานดึกเลย นั่นเนาะ ได้เข้างานกะนี่
ตอนนี้เรากำลังทำคลิปอยู่ เอาล่ะทุกคน จะไปคัดกันแน่1 2 0 0อุ้ย ปีนได้ ฮึ ปีนได้ เฮ้ยปีนได้ ถ้าอยากให้ทุกคนเล่นแมปอะไรช่วยคอมเมนต์มาทีนะคะทุกคน อยากให้เราเล่นแมปอุ้ยค้างค้างค้างโทรศัพท์ค้าง อยากให้เราเล่นแมปอะไรต่างๆเนี่ยอย่างเช่นน่าจะเป็นแมปอีเวตหรือจักรยานแห่งนรกเนี่ยขอมาได้นะทุกคน แบบอะไรก็ได้ อยากให้เราเล่นแบบอะไรเนี่ยก็ขอมาได้เลยนะคะทุกคน นี่ไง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 ชึบชึบ สีเขียวใครชอบสีเขียวบ้าง เฮ้ยด่านต่อไปคือ สีม่วง วะ เออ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 จะตกจะตกจะตกค่ะทุกคนจะตก จะทำให้มันเป็นเรื่องยากทำไมอะเราอะ ก็ข้ามไปตรงนู้นสิเออ เออ ตก ลืมเกือบลืมทุกคนเกือบลืม นี่ รออีกนานเลยทุกคน งั้นรอ ทุกคนคะในที่สุดเราก็ถึงสีม่วงที่เราชอบแล้ว เย
ถูกกันห้รือเปล่าคะ
เราก็เล่นอีกตาหนึ่งนะคะทุกคน
ถูกกันหรือเปล่า
เราก็เล่นอีกตาหนึ่ง
จุกันเปล่า
ว้าย
ไม่จุเหรอคะ
เฮ้ย คนไอโดนัทโดนัทโดนัทสีม่วงเพื่อนทำไมเพื่อนเราตุยบ่อยอย่างเลยอะ
ไม่จุกันไม่ใช่จุเหรอคะ
เพื่อนเรามันตุยบ่อยอย่างเลยงั้นเรานำหน้าเพื่อนไปดีกว่า
จุเหรอคะ ไอแป๊บเดียวก็ปล่อย
งั้นเรา ก็คลิปนี้ก็จบไปแล้วค่ะทุกคนอย่าลืมกดไลค์กด subscribe ให้ด้วยนะคะทุกคนอย่า ลืมกดกระดิ่งให้ด้วยนะจ๊ะทุกคนเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ที่เราลงนะคะทุกคนก็สำหรับคลิปนี้เนี่ยก็จบไปแล้วนะคะทุกคนก็บ๊ายบาย